ทุกทุกท่านเนาะค่ะมื้อนี้ก็เจอเซียนเตี้ยขอนแก่นเนาะเซียนเตี้ยนี่มีสายอุดรแล้วก็ขอนแก่นงวดที่แล้วได้หลายว่าซั่นเอาสวัสดีค่ะเซียนเตี้ย
ครับสวัสดีครับผม ครับผม
ยินข่าวว่าสูตรแม่นแม่นรัฐบาลไทย
ครับสำหรับสูตรนี้เป็นสูตรเน้นล่างนะครับผมเน้นล่างกันบนนะครับผมสูตรนี้จะลองเห็ดเบื้องเบื้องเราหางวดแล้วครับผม
อืม
หางวดนี้รุดงวดเดียวนะครับผมแล้วก็ส่วนมากก็อ่าสิบมาหลักหน่วยนะครับสำหรับตัวเลขวิ่งนะครับ ตัวเลขวิ่งสิมาหลักหน่วยนะครับ
มา
จับให้นะครับผมบางคนอาจจะว่ามันหลายแต่ว่าอ่ากันเอาแต่ข้างล่างมันกับบ่หลายนะครับผม
มันเป็นสูตรเนาะค่ะเนาะ
ครับมันเป็นสูตรนะครับผมครับแล้วก็สิ่งที่ที่ให้ไปเนี่ยก็คือ มันมักสิอยู่หลักหน่วย
อืม
หลักสิบนี่ส่วนหน่อยตัวกลับนะครับผม
ก็
จะให้พี่น้องก็
งวดที่แล้วนี่ถือตัวใดโชว์ให้เบิ่งหน่อยจ้ะ
กับ งวดที่แล้วนี่ถือสองสามเลยพี่น้องงวดที่แล้วนี่ให้ตูดวิ่งไปที่สามกับสี่นะครับผมให้ไปที่สามกับสี่กับแล้วก็มาสามนะครับผมพี่น้องครับสำหรับสามกับสี่ตัวจับก็จะมีศูนย์ ศูนย์ สาม หนึ่ง สาม สอง สามแล้วก็แปด สาม เก้า สามนะพี่น้อง
อื
ครับส่วนหลักสี่ก็มีศูนย์
ม
สี่ หนึ่ง สี่ สอง สี่ แปด สี่ เก้า สี่ครับตัวที่มาก็คืออ่าสอง
ค่ะ
สามนะพี่น้องครับผม
ค่ะ
มาตัวกลับอันนี้ก็ถือว่ามาตัวกลับนะครับผม
ค่ะก็เข้าอยู่กลับพร้อมเนาะส่วนมากนี่สิมาล่างบ่ค่ะหรือบน
สำหรับ ครับผม แมนครับส่วนมากสิมาลางแล้วก็
อืม
อ่าตัวที่ให้ไปวิ่งเนี่ยก็คือมาลักหน่วยอีกต่างหากส่วนมากมีงวดนี้แต่มาตัวกลับนะครับผม
อืม วิ่งนี่บ่หลุดแม่นบ่ค่ะ
วิ่งนี่บ่หลุดนะครับผม
งวดนี้วิ่งตัวใดแน่เนาะค่ะอ่านให้ฟังหน่อยค่ะ
ครับ สำหรับงวดนี้นะครับผมมาที่ศูนย์กับหนึ่งนะครับผม
ศูนย์กับหนึ่ง
ศูนย์กับหนึ่งนี่สิมาหนึ่งตัวนะครับแต่ว่าบางเทีก็กอดข้อกันมาอยู่ที่พี่น้อง
อืมมาคู่กันก็ได้ศูนย์หนึ่ง
ครับ กลับมาคู่กันก็ได้เคยมีเทียหนึ่งมาคู่กันนะครับผมมาคู่กัน
อืมแต่ว่าเลขศูนย์หนึ่งนี่บ่ออกจักเที่ยเลยเนาะมันก็เป็นไปได้เบิดเนาะ
แมนครับผม ก็เป็นไปได้เบิดครับครับส่วนมากขันนี้ก็สิมาตัวหนึ่งนะครับผมศูนย์แล้วก็เขาก็สิจับคู่ใส่แต่ว่าศูนย์กับหนึ่งนี่ผมจะเอามาอยู่ที่หลักหน่วยนะครับเพราะว่าส่วนมากมันจะมาที่หลักหน่วยนะครับผมก็เลยเอาเป็นจับคู่ให้ก็คือสองศูนย์
ค่ะ ค่ะ
สามศูนย์ สี่ศูนย์ ห้าศูนย์แล้วก็หกศูนย์นะครับผม
อืม ลงเบอร์โทรได้บ่คะนี่สะดวกรับสายบ่
ครับ ครับ ได้กันครับผม
เอาลงไว้นำแหน่ค่ะเพราะว่าเพิ่นอยู่ไกล
ครับสำหรับหลักหนึ่งจะลงเบอร์โทรกันเนาะ
มีหม้องเขียนบ่ล่ะเขียนอีกแผ่นหนึ่งก็ได้เขียนอันเบอร์โทรต่างหากบ่
บ่ เขียนใส่ใบนั้นได้บ่
อ๋อเขียนใบนี้ก็ได้
ครับ
เออเขียนใส่ใบนั้นเลย
เซียนเตี้ย เพราะว่าอยู่อั่นขอนแก่นเพิ่นขายอาหารตามสั่งเนาะจ้ะ
ครับผม
ก็เลยอั่นตามลางเที่ยแอดก็ตามบ่ถึงคือกันให้โทรถามนี่ได้อยู่เนาะเซียนเตี้ยเนาะ
เนี่ยโทรถามได้ครับผม
โทรเวลาใดเนาะจั่งสิว่าง
โทรเวลา
ตีสาม
หื
<laughs> โทรเวลาใดกัน
อ ว่าตีสามจ้างว่าแท้นี่
เออ อืม อ่า เดี๋ยวสิมีโอเปอเรเตอร์รับนะครับผม
อ๋อ
สิมีพนักงานเพิ่นรับสาย
มีคน อ๋อ มีคนรับสายให้
นะครับ แต่ว่าอันนี้เดี๋ยวใส่เบอร์
เพราะว่าเพิ่นจะ
เบอร์ตรงๆไปก่อนเนาะที่จำได้เนาะ
จะเพิ่นเป็นกุ๊กเพิ่นลงมือเฮ็ดเองอะนะ ก็เลยสิบ่ค่อยว่างรับสายปานใดเนาะ แต่ว่าทัก LINE ได้บ่เบิดนี้
ทักไลน์ได้อยู่บ่ว่าติครับ
อืม เฮ็ด LINE บ่
จำบ่ได้ว่าเฮ็ดไว้บ่ตัวนี้นะครับผมสำหรับ
อืม ค่ะ
เบอร์โทรเบอร์นี้นะครับผมครับ
ค่ะ
เอาไว้ใช้โชว์
อืมไว้แต่
ครับผม บางคันบอกถึงสำหรับหลักหนึ่งคือกันเนาะครับผมบอกว่าท่านได้แล้ว
จ้ะ
ก็คือมีอ่าจับคู่ให้ก็คือสองหนึ่ง สามหนึ่ง สี่หนึ่ง ห้าหนึ่งแล้วก็หกหนึ่งนะพี่น้อง
ค่ะ
ครับนี่คือหลักหนึ่งครับผมหลักศูนย์ก็ไปแล้วหลักหนึ่งก็ให้ไปแล้วนะครับผมก็มีทั้งหมดสิบชุดนะพี่น้องสำหรับชุดล่างนะครับผมบางคนก็ว่ามันหลายแต่ว่าขันแต่ข้างล่างมันก็บ่หลายนะครับผม
อืม
สำหรับข้างล่างนะครับแล้ววันนี้มามาถึงตัวเน้นนะครับผมที่เน้นให้ก็คือสองศูนย์กับสองหนึ่งแล้วก็สี่ศูนย์กับห้าศูนย์แล้วก็ห้าหนึ่งห้าหางเลยพี่น้อง
ค่ะ หาหางคือวงกลมไว้เอาเนาะ
ครับเป็นห้าหาง ครับที่วงกลมไปให้นะครับผมแต่ว่าก็บ่อยากให้ทิ่มหรอกเพราะว่ามันมันก็ออก
มี มีเลขดับบ่ค่ะงวดนี้
เลขดับบ่ครับน่าจะเป็นหกกับเจ็ดนะครับผม
หกกับเจ็ดบ่มาเนาะ
บ่มาครับผมเพราะว่าอยู่นี่มีฮอดหกแค่นั้นครับหกกับเจ็ดไม่น่าจะมานะครับผม
ส่วนมากหกกับเจ็ดสิดับสิบ่มาเนาะค่ะเนาะเซียนเตี้ยขอนแก่น
ครับผม ครับสำหรับชุดนี้ก็ไว้ใจได้ครับผม
แม่นบ่
บอกได้เลยว่าไว้ใจได้ที่เบิ่งมาเฮ็ดมาเนี่ยครับผม
เขามาหางวดแล้ว
เขามาหางวดแล้วครับ
ยังบ่หลุดเนาะค่ะเนาะ
ครับผมนี่เฮ็ดมาหางวดนี่ซ่อมเบิ่งมาตลอด
เฮ็ดไว้นี่ฝันดีบ่ค่ะ
นะครับผม งวดบางครั้งก็ฝันดีอยู่แต่งวดนี้ยังบ่ได้ฝันนะครับผม
อืม คัน คันมันสิเข้าเราสิฝันเกี่ยวเลยเข้าไป
บ่ฝันก็ได้ครับผมมันเข้าของมันเองมันเป็นสูตร
มันสิเข้าของมันเองอืม
ครับผมเป็นสูตรนะครับผมครับงวดที่ฝันน่ะก็เฉียดฉิวตัวเดียวกันแต่ว่ามันเข้าตัวนี้นะครับผม
อ๋อ ค่ะคือส่วนมากคำนวณเองซื้อเองเนาะ
ครับ แม่นครับคำนวณเองซื้อเองนะครับผม
ค่ะ เราหนักตัวใดเน้นตัวใดเรามักเราก็จับเอาโลดถ้าว่ามันหลายเนาะ
แม่นครับเน้นตัวใดมักเลยแต่ว่า
อืมมันจะอยู่ในล็อก
แม่นครับให้ลงตะลุมลงล่าง
ล่างอย่างเดียว
ล่างอย่างเดียวเน้นไปที่ล่างนะครับผม
ชุดหยิบลอตเตอรี่
ครับแล้วก็ตรงๆนะครับผมกันตัวกราฟนี่ก็บ่อยากให้เน้นบันไดเพราะว่าส่วนมากนี่สิมาตัวตัวตรงๆนะ
ค่ะส่วนมากสิมาตรง
ครับ
ถ้ากลับนี่ซื้อไว้หน่อยๆบ่ต้องซื้อหลายเพิ่นว่า
แม่น ซื้อไว้หน่อยๆ แม่นครับผมนี่
เอายกให้เบิ่งแหน่ค่ะบัดนี้เอา
ครับ ตัวนั้น
ไม่ต้องกลับเพิ่นว่า
ครับไม่ต้องกลับก็ได้เด้อพี่น้องเนี่ย
กลับหน่อยๆก็ได้เพิ่นว่า
ครับ กลับหน่อยๆเอาเพราะว่ามันเป็นชุดเน้นล่างไม่กลับ
อื ม ค่
ครับโดนๆจะมาเทียหนึ่งที่ว่าตัวกลับกับตัว
อืม
ไอ้ขึ้นบนนะครับ
ก็ลองพิจารณาเบิ่งเนาะเป็นแนวทางเท่านั้นมีเข้ามีหลุด
แม่นครับผม แม่นครับเป็นแนวทางแค่นั้นเลย
เขาได้มาได้คือกัน
ครับ
เซียนเตี้ยขอนแก่นห้างวดติดแล้ว
หางวดติดแล้วพี่น้อง
อยู่ในสูตรนี้เลย
อยู่ในสูตรนี้เลยนะครับผม
บาดนี้เซียนเตี้ยถืกซุงวดบ่จ้ะ
อันนี้ก็ได้ลอตเตอรี่ทุกงวดครับเพราะว่าไปซื้อลอตเตอรี่นะครับ
โอ้ไปซื้อลอตเตอรี่ได้ไปขึ้นเงินซุงวดอยู่
ครับ ครับผมซื้อลอตเตอรี่ส่วนมากสิไปจับลอตเตอรี่ไว้
ค่ะ ค่ะ
นะครับผม
งวดนี้เซียนเตี้ยมักตัวใดน้อ
มักสองศูนย์ สี่ศูนย์ห้าศูนย์แล้วก็ห้าหนึ่งแล้วก็สองหนึ่งครับผม
ห้าคู่ตัวชอบห้าคู่
หาคู่ครับ แมนครับผม
ค่ะคันแม่นไปหยิบอย่างละใบก็ห้าใบเนาะ
ห้าใบครับผม
ค่ะแล้วแต่ว่า เอฟ ซี มีทุนสิหยิบน้อยหยิบหลายถ้า
ครับ ครับบาง
แล้วแต่ทุนของเราแหละเนาะ
ครับบางงวด
แล้วแต่มัก
ได้สามตัวหนาครับ
โอ
สามตั้วหนาครับ
สามตัวหน้า
ครับเพราะว่ามันแต่ลอตเตอรี่มันหลายรางวัลเนาะครับเอาหยิบมาเนี่ยได้สามตัวหนาก็มีเอาเอาดีไปใส่ตัวหนาก็ยังได้นะครับผม
อืม ค่ะ
ครับสำหรับสูตรนี้ก็บอกได้เลยว่าไว้ใจได้ครับผม
ค่ะ
ครับสูตร
มาจากขอนแก่นเธอได้มาบอกสูตรพี่น้องพ่อเพิ่นก็เลย เอามาฝาก เอฟ ซี ขอเบิ่งใกล้ๆหน่อยเด้อ
ครับ ครับ
เอาไปเสี่ยงฝันเบิ่งหรือว่าไผมีสูตรก็ไปคำนวณเบิ่ง
ครับคำนวณว่ามักตัวใด
ค่ะ
ตรงกันบ่นะครับผม
แล้วแต่ดวงโชคลาภของคนคือกันได้เนาะ
สำ แมนครับ
ผู้ที่ถูกเฮ็ดจั่งใดก็ถูกหยิบตัวเดียวก็ถูกได้ลอตเตอรี่เนาะ
ครับ แมนผู้ที่สิบ่ถือเห็นบันไดก็บ่เอา
บ่เอาอีหลีนั่นแหล้วบ่ซื้อบ่เอาอือเป็นตั่ว
ครับ มันเป็นกับ บุญวาสนาเนาะครับ
มักก็จัดขัดก็ผ่านเด้อค่ะ คลิปนี้เป็นแนวทาง สูตรคำนวณเนาะค่ะ วงเน้นในวงกลมมีห้าหาง
ครับ
หรือว่า เอฟ ซี ชอบตัวใดไปจับเอาเอง เลือกตัวมัก จับตัวชอบก็ได้เนาะค่ะเนาะ
ครับ
ค่ะมื้อนี้ต้องขอบคุณเซียนเตี้ยขอนแก่น
ครับผม
โทรหาได้เนาะค่ะเนาะ
ครับโทรหาได้ครับผม
คันบ่ได้รับสายก็ขออภัยเฮ็ดกับข้าวแม่นบ่ค่ะ
ครับผม
เป็นผู้ลงมือเฮ็ดเองเดะนี่เฮ็ดกับข้าวแซ่บ
ครับคันจังได้สูตรนี้ก็โทรไปหาครับผม
ค่ะ
ในสูตรนี้ก็โทรไป
อั่น สะดวกเวลาใดมากที่สุด
สูตร สูตรสูตร สูตรอะไรสูตรทำกับข้าวหรือว่าสูตรเลข
ฮะ
สูตร
สูตรเลข
สูตรทำกับข้าวก็ยินดีแบ่งปันนะพี่น้องเนาะเออยินดีแบ่ง
โอ้
โอ๊ยเขาสิบ่ไปเรียนนำซะแล้วบ่
ปันเลยนะครับผม เอาสำหรับ เอฟ ซี ให้ได้ตลอดนะครับ
โอ้
สูตรครับ
เอาได้หลายอย่างตั่วนี้
อ่าคันผู้ใดอยากได้ความเสนอแนะ
ได้ทั้งสูตรทำกับข้าวเลยนะ
ค่ะ
อยากได้อ่าสูตรทำอาหารก็ว่ากันไปนะครับผม
คอยถามกันหลังไมค์เนาะ
แซ่บเด้อ
ครับผม
ค่ะ